สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เป็นวันหนึ่งนะครับที่มาพูดคุยกันเรื่องพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง พระกริ่งพระชัยวัฒน์ อายุวัฒนมงคลหก หกสิบเอ็ดปีนะท่านเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้ว นะครับนี่พระกริ่งสวยทีเดียว พระกริ่งนะพระกริ่งพระชัยวัฒน์เอามาดูพระกริ่งก่อนนะพระกริ่งนี่พระกริ่ง นะพระกริ่ง นะพระกริ่ง นะพระกริ่งนี่ก็ขนาดเนี่ยนะผมดูแล้วขนาดกำลังดีนะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะพระกริ่งท่านเจ้าคุณหมูเนี่ย นะครับนะ ดังไหมดังฮะดังนะครับนะเขามีกริ่งนะกริ่งเนี่ยบางทีบางคนบอกนะพระกริ่งบางอันทำไมเขย่าไม่ดังถ้าเขย่าไม่ดังเขาเรียกว่าพระกริ่งใบ้ ทำไมเรียกพระกริ่งใบ้นะทั่วทั่วๆไปนั่นแหละเพราะพระกริ่งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่กริ่งไว้ด้านในแล้วจะเขย่าจะดังแต่พระกริ่งใบ้ก็คือว่า มันเขย่าแล้วไม่ดังแต่เขาใส่พระเขาใส่กริ่งเข้าไปแต่เขย่าแล้วไม่ดังเพราะว่ากริ่งเนี่ยไปติด นะไปติดด้านในด้วยว่าเป็นโลหะนะฮะด้วยว่าเป็นโลหะบางทีก็ไปเกาะแล้วติดอยู่ด้านในเขย่ายังไงก็ไม่ดังต้องเคาะนะต้องเคาะแล้วให้กริ่งหลุดถึงจะจะดังแต่อันนี้ไม่ต้องเคาะฮะดังวิ่งอยู่ข้างในเนี่ยนะเป็นเป็นพระกริ่ง นะพระกริ่งนะครับนะพระกริ่งพระไพสัชยคุรุประภานะชื่อชื่อเขานะครับนะก็มาจากจริงๆเนี่ยนะเป็น เป็นพิมพ์ที่นำมาจากเมืองจีนนะนะเมืองจีนที่เป็นกริ่งกริ่งเนี่ยนะเน้นหนักในเรื่องของพุทธคุณด้านรักษาโรคนะครับแล้วก็ พวกนะ พวกการค้าการขายทั่วไปนะครับนะแต่หลักใหญ่ใจความของพระกริ่งเนี่ยที่ทำเนี่ย นะแรกๆก็จะเป็นการรักษาโรคซึ่งเหมาะเหมาะกับปัจจุบันมากๆเลยนะ นะเหมาะกับยุคปัจจุบันมากๆสมัยเมื่อก่อนเนี่ยที่ที่เขาทำพระกริ่งออกมาเนี่ยนะครับยุคสมัย สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะครับก็ได้ได้สร้างพระกริ่งออกมาตอนนั้นเนี่ยที่สร้างสร้างแล้วพระกริ่งเอามาทำน้ำพระพุทธมนต์ฮะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยคนเป็นไหวาเนี่ยระบาดเยอะนะสมัยผมเนี่ยสมัยผมยังต้องฉีดยานะฉีดวัคซีนฉีดอะไรเงี้ยมีปลูกฝีด้วยนะนะผมก็ปลูกนะฝีเฝอเนี่ยปลูกนะนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะเพราะว่าโรคพวกเนี้ย เมื่อก่อนก็ร้ายแรงนะ อย่างไหวาตกโรคเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเขาเรียกโรคหาตายกันเป็นเบือนะเมื่อก่อนเนี่ย ที่ไหนก็นะเพราะสาธารณสุขของเราเนี่ยนะครับ ไม่นะถึงถึงจะดียังไงก็ยังยังหยุดโรคพวกนี้ไม่ได้เพราะว่าเป็นโรคโรคพวกนี้เป็นโรคระบาดอะ โรคระบาดคือคือไหวาเนี่ยนะคือต่อต่อกันนะกินอาหารที่ที่ต่อต่อกันเนี่ยมันก็เลยทำให้นะครับทำให้มีเชื้อโรคเนี่ยนะแล้วก็ถ่ายไม่หยุดนะนะไหวาตะกโรคเนี่ยนะก็ตายกันเยอะให้แล้งลงอ่ะเขาเรียกว่าแล้งลงสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะนั้นเราผ่านเหตุการณ์พวกนี้มาหมดแล้วนะครับผ่านมาหมดนะครับแต่ว่าในช่วงของอายุเราเท่านั้นน่ะที่ไม่ได้ผ่านน่ะแต่ว่าคนโบราณโบราณเนี่ยเขาผ่านเชื้อโรคแบบนี้มาร้ายแรงแล้วพอถึงวันหนึ่งเขาก็มีวัคซีนนะมีการดูแลรักษาที่ดีมีสุขสุขอนามัยที่ดีมีการแนะนำว่าจะทำยังไงก่อนกินก่อนอะไรเนี่ยก็โรคอะไรบางอย่างก็แพ้นะก็แพ้นะอย่างเนี้ยอย่างยุคนี้มันมีมันมีโรคอะไรมาเนี่ยนะครับนะอีกหน่อยมันก็ต้องแพ้คนนะฮะแต่ตอนนี้มันยังชนะคนอยู่แล้วเราก็ยังยังปราบมันไม่ได้สิ้นซากนักนะครับแต่ว่า สมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็พึ่งพระพึ่งวัดแบบเนี้ย นะอย่างพระกริ่งเนี่ยนะทำพระกริ่งทำน้ำพระพุทธมนต์ให้ให้ดื่มกินนะเป็นขวัญกำลังใจมีมีบทสวดมนต์ให้ท่องอะไรแบบเนี้ยนะครับนะอย่างพระกริ่งเนี่ยก็ทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์นี่ครับนะทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์ นะแล้วก็ชุดเนี้ยนอกจากพระกริ่งแล้วเขามีพระชัยวัฒน์ด้วยนะพระชัยวัฒน์เจ้าคุณหมูฮะนี่พระชัยวัฒน์พระทำไมเขาถึงเรียกพระชัยวัฒน์พระชัยวัฒน์เนี่ยจริงๆนะ เขาทำเนี่ย เขาทำคู่กับนะคู่กับพระกริ่งตลอดเลยนะทุกที่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเกจิเนี่ยรุ่นเก่าๆเขาจะทำทำพระกริ่งแล้วก็มีพระชัยวัฒน์ ส่วนส่วนตำนานการจัดสร้างว่าทำไมเขาถึงทำพระกริ่งกับพระชัยนะฮะนะผมสันนิษฐานว่าพระกริ่งเนี่ยเขาเน้นทางด้านรักษาโรค นะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยพอคู่กับพระชัยเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บการรักษานะฮะ เชื้อโรคนะมันเป็นมันเป็นข้าศึกศัตรูฮะ มันเป็นข้าศึกศัตรูที่ตัวเราจะต้องเอาชนะนะ ก็เลยมีพระชัยซึ่งเป็นพระแห่งชัยชนะเนี่ยควบคู่เข้ามาด้วยนั้นนั้นพระชัยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะชนะ นะโรคภัยไข้เจ็บมันชนะทุกอย่างเลยนะชนะสิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งปวงชนะนะธุรกิจการงานชนะคู่แข่งชนะอะไรเงี้ยนะพระชัยนะพระชัยวัฒน์จริงๆเนี่ยชื่อเขาเนี่ยพระชัยวัฒน์นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาเรียกพระชัยพระชัยสั้นๆนะนะเป็นพระแห่งชัยชนะก็มาคู่กันนะมาคู่กันเดี๋ยววันเนี้ยนะใครจะได้ไปสำหรับพระชัยวัฒน์ หกสิบเอ็ดปีท่านเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้ววัดทรงธรรมวรวิหารพระอารามหลวง อยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการถ้าใครเคยไปพระประแดงนะครับนะพระประแดงเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับพระประแดงไม่ค่อยได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับนะถนนหนทางก็ยังลำบากแต่ปัจจุบันเนี่ยนะไปมากันสะดวกเมื่อก่อนจะต้องข้ามนะ ข้ามแม่น้ำนะฮะต้องมีนะแพขนานยนต์นะตอนนี้เนี่ยแพขนานยนต์ก็ยังใช้อยู่นะครับก็เอารถเนี่ยลงแพขนานยนต์มีมอเตอร์ไซค์ลงรถลงอะไรแบบเนี้ยนะครับนะเดี๋ยวนี้เนี่ยมาทางมาไปอีกฝั่งเนี่ยเข้าไปถึงวัดได้สบายเลยแล้วก็ไปแล้วเจ้าคุณหมูเนี่ยด้วยด้วยท่านเป็น เป็นพระที่มีแต่ให้นะฮะเป็นพระที่มากเมตตานะครับท่านก็เลยนะเห็นอกเห็นใจมอบให้ ผู้ที่เป็นลูกศิษย์คณะศรัทธาเนี่ยพระส่วนใหญ่ท่านแจกฮะเจ้าคุณหมูเนี่ยแต่ปัจจุบันมีราคาซื้อขายกันแล้วแล้วก็นะบางพิมพ์บางอะไรก็ราคาสูงแล้วชาวต่างประเทศก็มาเล่นแล้วด้วยนะ มาเล่นวัตถุมงคลของเจ้าคุณหมูแล้วด้วยทำไมถึงมาเล่นนะฮะก็เพราะนะลูกศิษย์เริ่มมีประสบการณ์แล้วถามกัน เจ้าคุณหมูเนี่ย ท่านเมื่อก่อนท่านแจกเนี่ยนะท่านจะแจกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น จะเป็นชูชกนะท่านทำชูชกมาเนี่ย เห็นว่านะเป็นล้านนะเป็นล้านตนนะนะคือคือคือไม่ได้ทำมาทีเดียวนะทำมาแล้วก็แจกทำมาแล้วก็แจกเป็นเวลาหลายปีมากที่ท่านแจกมาตลอดเนี่ย ก็เลยนะประเมินคร่าวๆเนี่ยเป็นล้านนะฮะ แล้วตอนหลังท่านมาแจกท้าวเวสสุวรรณมาแจกผ้ายันมาแจกนะมาแจกพระกริ่งพระชัยวัฒน์นะโอ้ท่านแจกตลอดฮะนะท่านแจกตลอดเพราะลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย นะรู้ว่าท่านชอบแจกเลยก็สร้างมาให้ท่านแจกฮะสร้างมาแล้วท่านก็เสกแล้วท่านก็แจกออกไปเสกแล้วแจกออกไปท่านเคยบอกนะ นะเจ้าคุณหมูเคยบอกว่า ของที่แจกออกไปแล้วเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาจะไปทำอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของเขาเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของแล้ว แจกออกไปปุ๊บเนี่ยบางคนอาจจะไปเอาไปขายเลยนะเจ้าคุณหมูบอกว่านะพอรู้ข่าวบอกว่าโอ้ก็ดีนี่ของขายได้เขาจะได้เอาไว้เลี้ยงดูตัวเองได้นะครับ นะคือคือสามารถจะไปเอาเงินเนี่ยไปซื้อซื้อของนะที่จะมาดูตัวเองได้เลี้ยงตัวเองได้ท่านก็แฮะนะท่านก็ดีใจนะครับท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับรับของฟรีไปแล้วไปขายท่านไม่ว่านะฮะ แล้วท่านบางทีเนี่ยในวาระต่างๆวาระมงคลปีใหม่วาระเทศกาลตรุษจีนวาระอะไรที่คนที่ไปหาท่านเนี่ยท่านแจกฮะนะบางทีแจกนี่แจกแจกส้มแจกเงินด้วยนะนะบางทีก็แจกเงินด้วยนะครับนะอย่างวันวันนะที่ตอนที่โควิดนะที่มีการพูดถึงกันนะไอ้คราวก่อนนะฮะแล้วก็พอหลังๆมาเนี่ยนะครับเริ่มดีขึ้นเนี่ยท่าน ท่านเป็นพระที่ถึงชาวบ้านมากเลย นะถึงชาวบ้านมากเลยนะครับคือคือไปทุกบ้านน่ะผมว่านักการเมืองเนี่ยนักการเมืองสู้ท่านไม่ได้อ่ะ นักการเมืองสู้ท่านไม่ได้นะครับท่านไปทุกบ้านทุกหลังที่อยู่ละแวกนั้นน่ะ ท่านไปกันหมดเลยนะพระเณรเนี่ยไปนะไปแล้วก็ไปเยี่ยม เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงฮะ โอ้เป็นภาพที่ผมบอกว่าภาพอย่างนี้เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนะ นะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่สุพรรณเนี่ยสุพรรณวัดต่างๆเขาทำกันอยู่นะนะสุพรรณเนี่ยมีวัดต่างๆเนี่ยคือคือเขาทำเป็นโครงการเลยนะเยี่ยมคน ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็นะคนสูงอายุนะวัดวารามต่างๆก็ทำกิจกรรมนะฮะหมุนเวียนไปแล้วก็เยี่ยมนะเอาของไปเยี่ยมนะฮะเอาของไปเยี่ยมบางทีก็มีมีเงินไปมอบให้ด้วยนะนะจังหวัดสุพรรณเนี่ย ผมเห็นหลวงพ่อสมศักดิ์เจ้าวาดวัดแคสุพรรณยังทำอยู่กิจกรรมนี้นะครับนะผมไม่เห็นเจ้าคุณหมูทำเนี่ยโอ้ผมปลื้มใจอ่ะ นะเห็นภาพออกมาเนี่ยนะฮะเห็นภาพออกมาเนี่ยรู้สึกปลื้มใจเพราะว่าเราปลื้มใจแทนนะแทนแทนผู้ป่วยที่ติดเตียงแทนผู้สูงอายุอ่ะ ท่านคิดดูฮะเขาอยากจะไปวัดนะเขาอยากจะไปอ่ะไปทำบุญเขาเดินไม่ได้อ่ะเดินไม่ได้เดินไม่ไหวไม่มีใครพาไปก็อยู่แต่บ้านฮะวันดีคืนดีเนี่ยอยากจะไปวัดไม่ได้ไปไหว้พระไม่ได้ไปวันดีคืนดีพระมาหาถึงที่อ่ะ แล้วพระระดับเจ้าอาวาสระดับเกจิอ่ะมาหาถึงบ้านแล้วมานั่งคุยในบ้านอ่ะนะมาให้พรแล้วเอาของมามอบให้เอาเอาของมาเป็นกำลังใจอีกอย่างนี้อ่ะนะอย่างนี้ท่านก็ปลื้มฮะ นะไปทุกบ้านทุกหลังเลยท่านคุณหมูเนี่ย นะแถบ ละแวกนั้นนะครับถ้าไปดูนักการเมืองบางทีจะมาเฉพาะช่วงช่วงหาเสียงพอหลังหาเสียงแล้วไม่เห็นแล้วแต่ท่านเจ้าคุณหมูเนี่ยท่านท่านไปฮะ เนี่ยฮะ ท่านเจ้าคุณหมูเป็นนะเป็นเจ้าอาวาสแล้วเป็น นะเป็นชั้น ราชนะครับ นะ เป็นเจ้าคณะนะครับชั้นราชนะนะเจ้าคุณหมูแล้วก็อยู่พระอารามหลวงด้วยนะ พระอารามหลวงด้วยนะครับแต่ก็ปฏิบัติเหมือเฉกเช่นนะพระ ลูกวัดธรรมดา นะพระชั้นปกครองธรรมดาเลยนะ ท่านเห็นในตอนที่ตอนที่เอ่อแจกของเนี่ยท่านเอาข้าวสารมาแจกด้วยนะ แล้วที่ท่านเอาข้าวสารมาแจกญาติโยมเนี่ยข้าวสารเนี่ยเป็นกระสอบใหญ่ๆเอามาแบ่งกันนะท่านแบกเองฮะกระสอบใหญ่เนี่ยนะกระสอบใหญ่เนี่ยท่านแบกเองนะครับ พระระดับเจ้าอาวาสนะ แล้วเป็นชั้นราชนะครับ แบกกระสอบข้าวเองนะท่านเคยเห็นไหมล่ะนี่คือเจ้าคุณหมูฮะเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วแหม่นะครับท่านเป็นท่านเป็นเกจิที่ที่แบบว่าติดนะเขาเรียกว่าติดดินนะนะนะเกจิแบบเนี้ยนะครับนะช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือชาวบ้านนะท่านเห็นว่าชาวบ้านมีความสุขเนี่ย ท่านก็มีความสุขด้วยอันเนี้ย นะบางบางคนเนี่ยนะที่เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่สงฆ์อะไรบางเรื่องบางราวเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นหน้าที่สงฆ์มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ ณวัดเนี่ย สงฆ์ท่านทำมาตลอดฮะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยคนจะไปทำนาก็เอาลูกไปฝากวัดไว้นะครับไม่มีคนอยู่กับลูกก็เอาลูกไปฝากวัดวัดก็เลี้ยงให้ฮะพระท่านก็ดูให้นะดูให้ก็ยังสอนหนังสือให้ด้วยนะครับแล้วแถมยังสามเวลาเนี่ยนะน่ากินข้าววัดอีกนะฮะสามเวลาเนี่ยอยู่กับวัดเนี่ยสมัยเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับนะวัดก็เลยจะต้องจะต้องมีโรงเรียนวัดนะจะต้องมีมีสาธารณสุขของวัดที่คอยดูแลนะฮะคอยดูแลอย่างอย่างเนี้ยปัจจุบันก็มีนะแต่ว่า ด้วยว่าสาธารณสุขเนี่ยมีการปรับนะปรับกันไปเยอะแล้วแล้วมีสาธารณสุขพื้นที่แล้ววัดก็เลยแผ่วเบาลงสมัยเมื่อก่อนใครจะเป็นเจ้าวาดเนี่ยใครจะเป็นสมภารเจ้าวัดเนี่ยต้องเก่งทุกอย่างฮะต้องขยันเรียนนะ ไม่ขยันเรียนเนี่ยเป็นสมภารไม่ได้นะครับ นะต้องขยันเรียนกอไก่ขอไข่อะไรตรงไงนะการอ่านการเขียนต้องเป็นภาษาบาลีต้องเป็นนะคือแล้ว นะการรักษาโรคก็ต้องเป็นอีก นะเรียนวิชาคาถาอาคมเรียนหมดต้องเรียนนะครับสมัยเมื่อก่อนนะไม่เรียนไม่ได้เพราะว่านะชาวบ้านมาพึ่งอะฮะ ชาวบ้านมาพึ่งเพราะไม่มีสาธารณสุขสมัยก่อนฮะโอ้ยคนไปโดนงูกัดมานะโดนงูกัดมาไม่แบกไปไหนแบกมาวัดฮะเพราะว่าไม่มีที่ไปนะแบกมาวัดก็มาให้พระท่านรักษานะพระท่านก็มีสูตรของท่านนะฮะนะครับทำบริกรรมคาถาทำอะไรโปะเข้าไปนะครับปัดเป่าไป พิษงูออกฮะนะบางท่านก็มีนะบางท่านก็มียาให้ให้ให้ดื่มด้วยมียาให้กินด้วยนะ
จักใบก่อนยี่สิบแปด
หายฮะนะไม่ตายครับนะเดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีบางบางทีจะต้องเอางูไปด้วยฮะนะแต่มาวัดไม่ต้องเอางูมาฮะท่านรักษาได้ฮะเออแปลกนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาลเนี่ยนะถ้าไม่รู้ว่างูอะไรกัดเนี่ยจะต้องจับงูไปด้วยมันเคยมีนะครับที่ที่อุบลเนี่ยนะแตกตื่นกันทั้งโรงพยาบาลน่ะลากเอางูไปด้วยอ่ะ <laughs> นะมันมีอ่ะนะอย่างเนี้ยแต่ว่าพระเนี่ยถ้าท่านเรียนร่ำเรียนวิชามาเนี่ยอย่างเรื่องงูกัดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเลยเพราะว่าท่านอยู่กับงูมานะท้องไร่ท้องนาเนี่ยงูทั้งนั้นนะบางรูปเนี่ยมีวิชาสะกดงูด้วยนะ มีวิชาสะกดงูเรียกงูนะฮะนะงูเนี่ยชาวบ้านเนี่ยพอเห็นเห็นงูสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านชาวบ้านก็จะอยู่กับงูเนี่ยท้องไร่ท้องนาเนี่ยฮะจะอยู่กับงูก็อยู่กับแบบความกลัวนะอยู่กันคนละทางคนละทางนะแต่ชาวบ้านเดี๋ยวนี้เก่งนะชาวบ้านยุคนี้เก่งนะคือจับงูอ่ะนะจับงูขายอ่ะสมัยเมื่อก่อนไม่มีนะมาจับหนูจับงูจับหนูเนี่ยไม่มีแต่เอาเข้าจริงเนี่ยนะครับระบบนิเวศเขาเขาไอ้นี่กันอยู่นะฮะเขาเขาคุมกันอยู่อ่ะนะงูก็จะไม่ไม่จำนวนไม่เยอะเกินไปมันมีหนูมีงูอะไรเงี้ยนะแต่ว่านะมันก็จะมีการกินกันนะฮะนะมีการกินมีการอะไรกันมันทำให้ระบบนิเวศวิทยาเนี่ยมันมันดูแลกันได้แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเนี่ยไปจับงูบ้างจับหนูบ้างระบบนิเวศบางทีมันมันคุมกันไม่อยู่นะครับแต่ว่า พอแต่ไปเจอคนเข้าไปเก่งๆเนี่ยนะระบบนิเวศนะก็ก็อยู่อย่างเนี้ยฮะ <laughs> อยู่อย่างเนี้ยถ้าจะเห็นว่าบางที่เขาก็จับงูขายจับหนูขายฮะนะตอนนี้งูเนี่ยชาวนาเนี่ยเก่งมากเลย นะสมัยเมื่อก่อนเราเคยได้ยินเนี่ยชาวชาวนากับงูเห่าอะนะมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ที่นะคือมันมันสอนใจนะชาวนากับงูเห่าเนี่ย คือมันยังไงก็เลี้ยงกันไม่ได้ฮะยังไงก็เลี้ยงกันไม่ได้เพราะว่าเขารู้เลยว่าชาวนาเนี่ยถ้าเอางูเห่ามาสงสารงูเห่าเนี่ยนะครับ นะมันแหวงกัดฮะ แล้วมันทำร้ายได้ทุกเมื่อมันเลยเป็นตำนานที่บอกกล่าวว่านะ ชาวนากับงูเห่าฮะ นั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้ชาวนากับงูเห่าเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่ตีมัน มันก็แหวงกัดฮะอันเนี้ยเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติที่สมัยเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าเขาจะมีการหลีกกันนะฮะเมื่อก่อนเขาหลีกกันนะชาวนาเขาก็อยู่ส่วนชาวนางูก็อยู่ส่วนงูแต่ถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยเขาก็ไปปรึกษาเกจินะครับมีฮะนะถ้าเยอะเกินไปเนี่ยเขาไปปรึกษาเกจิว่ามีคาถาสะกดงูไหมคืองูอยู่ในรูเนี่ยรู้เลยว่าเปิดเปิดนะเปิดมาเนี่ยรู้เลยว่างูงูอยู่งูอยู่ก็น่าจะทำไร่ทำนาอะไรเนี่ยก็มีวิธีการนำเอาเครื่องรางนำอะไรไปสะกดงูไม่ให้งูออกฮะนะไม่ให้งูออกเนี่ยแล้วงูก็จะไม่ออกนะฮะ เนี่ยเป็นเป็นเรื่องจริงๆที่เขาที่เขามีมีการพูดถึงที่เกจิมีการสะกดงูเนี่ยนะฮะนะมีนะแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ชาวนาขุดเลยครับนะเห็นงูเห็นรูขุดเลยครับแล้วก็จับงูมาแล้วจับเก่งซะด้วยเดี๋ยวนี้ฮะนะจับงูเนี่ยงูเห่าเนี่ยจับเก่งซะด้วยนะเดี๋ยวนี้มันก็นะวิวัฒนาการอะไรมันก็เปลี่ยนไปนะครับนะแต่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยยังไงวัดเนี่ยก็สำคัญนะวัดเนี่ยก็สำคัญนะฮะเนี่ยอย่างอย่างเจ้าคุณหมูเนี่ยนะครับเนี่ยท่านเก่งเจ้าคุณหมูเนี่ยมีเขี้ยวแก้วนะมีเขี้ยวอยู่บนเพดานเขาเรียกว่านะเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วไอ้เรื่องของอาการเขี้ยวแก้วเนี่ยนะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเวลาที่เขียนไปหรือพูดไปเนี่ยนะครับ นะก็บอกนะนะเป็นเขี้ยวงอกบ้างเป็นเนื้องอกบ้างอะไรแบบนี้นะครับนะจริงๆเนี่ยนะการมีเขี้ยวกลางเพดานเนี่ยเป็นคุณพิเศษเขาบอกว่าของคนที่บวชนะคนที่บวชเรียนเนี่ยถ้ามีในลักษณะอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าคนมีบุญ นะเหมือนหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะมีบุญนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยฮะนะเขี้ยวนะครับก็จะเป็นจะเป็นนะคล้ายๆคล้ายๆฟันที่งอกอยู่บนเพดานนะครับแล้วก็จะมีมีนะบางที่เนี่ยนะก็จะมี นะจะมีเนื้อเนี่ยคุมอยู่นะครับบางคนก็นะบางบางคนเนี่ยพอพูดไปบางคนบอกว่ารีบไปผ่าเลยนะนะเป็นเนื้องอกหรือเป็นอะไรเนี่ยฮะก็ไปกันเรื่อยเปื่อยฮะแต่จริงๆเนี่ยนะครับท่านอยู่ของท่านอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็นะท่านไม่ค่อยบอกใครนะฮะอย่างหลวงปู่กาหลงอ่ะท่านก็ไม่บอกนะฮะจนลูกศิษย์ขอดูอ่ะนะเจ้าเจ้าคุณหมูก็ไม่บอกนะฮะจนลูกศิษย์ขอดูเพราะพอพูดกันปากต่อปากมันก็มีคนอยากจะเห็นน่ะนะมีจริงเปล่ามีจริงหรือเปล่าเมื่อขอดูท่านก็ให้ดูฮะว่ามันมีจริงนะเนี่ยตรงเนี้ยเขาบอกว่าเป็นคุณวิเศษของเกจินะที่ร่ำเรียนวิชามาถ้ามีเขี้ยวแก้วเนี่ยก็จะเป็นนะมีแบบนะ มีวาจาอันศักดิ์สิทธิ์นะครับการพูดการจาที่น่าเชื่อถือเคารพศรัทธาประมาณอย่างนั้นนะแล้วเวลาท่านปลุกเสกอะไรก็เข้มขลังอันเนี้ยเป็นในส่วนของนะเจ้าคุณหมูเนี่ยเขี้ยวแก้วลองไปสัมผัสดูฮะนะท่านอยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการนะครับวัดทรงธรรมวรวิหาร วัดนี้เนี่ยปกติเนี่ยนะครับเป็นวัดสายนะจะมีสายของมอญเข้าไปไปไปปนอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ชาวมอญเนี่ยศรัทธามากนะปกติเนี่ยเขาจะมีนะฮะที่ที่วัดเนี่ยจะมีกิจกรรมอยู่บ่อยๆฮะ นะเพราะว่าเป็นวัดใหญ่นะครับจะมีนะจะมีลิเกมีดนตรีมีอะไรแบบเนี้ยนะครับนะเป็นกิจกรรมของที่นั่นเพราะมีการเปิดให้ชาวบ้านค้าขายของได้ด้วยนะครับเพื่อช่วยช่วยผู้คน